สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนค่ะดิฉันสรินดอนวิทยาสกุลค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในงานครั้งนี้ชื่อเล่นง่ายๆว่าเรียกว่าแอนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นั่นก็คือเรื่องพี่มากพระโขนงนั่นเองค่ะ ขอเสียงตบมือให้พี่มากหน่อยได้ไหมคะ พันล้านเลยทีเดียวนะนะคะ และที่สำคัญนะคะระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นั้นนะคะเป็นโรงภาพยนตร์ดิจิทัล สี่ มิติค่ะ ที่สามารถส่งมอบประสบการณ์สุดยอดการชมภาพยนตร์ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้เหนือกว่าทุกระบบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นภาพที่คมชัดค่ะ ระบบ สาม มิติที่ทะลุจอนะคะ และกลิ่นเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเป่าลมลมเป่าด้านหน้าด้านข้างละอองน้ำจากด้านหน้าด้านหลังแรงสั่นสะเทือนของเก้าอี้นะคะ รวมไปถึงมีสะกิดเท้าด้วยนะ นอกจากสะกิดเท้าแล้วยังมีสะกิดหลังด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสัมผัสกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ โดยภาพนะคะจะฉายบนจอภาพ Silver Screen ค่ะที่ภาพคมชัดสมจริง โดยเริ่มสาขาแรกที่ Paragon Cineplex และที่รัชโยธินนะคะเป็นสาขาที่สองนั่นเองค่ะ และได้นำระบบสี่มิตินะคะมาใช้ร่วมกับระบบสามมิติที่สว่างนะคะกว่าระบบปกติถึงสองเท่าค่ะ ในระบบ Real D หรือว่า สาม ดี นั่นเอง พร้อมแว่นตาบางเบานะคะ แล้วก็แว่นลายหนังสุดอินเทรนด์จากหนังฮอลลีวูดเรื่องต่างๆนั่นเองค่ะ และในโอกาสนี้นะคะฉันค่ะสรินทร์วันมิทนาสกุลต้องขอเรียนเชิญทีมผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะ ขึ้นมาร่วมพูดถึงสาเหตุที่เลือกพี่มากพระโขนง และมาเป็นพิธีมาเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะที่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ของ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญ คุณนรุตเจียสนองค่ะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซินเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนขอเสียงตบมือด้วยค่ะ และผู้กำกับพันล้านคุณต้องบรรจงผู้กำกับจากเรื่องพี่มากพระโขนงจาก จี ที เอช ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อันอันนี้พี่โต้งนี่หนูนึกว่าน้องมาร์ช
อะไรนะฮะ
นึกว่าน้องมาร์ชเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวมันจะรู้สึกแย่นะฮะ ครับ
ดีใจดีใจเลยนะคะก่อนอื่นขอถามคำถามก่อนแล้วกันนะคะ ถามว่า ถามคุณนรุตก่อนแล้วกันเนาะนะคะว่าเพราะเหตุใดคะถึงจะทางเมเจอร์เนี่ยถึงเลือกภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงมาฉายเป็นเรื่องนี้คะ
ครับก็สำหรับโรงภาพยนตร์ เอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับเราเปิดบริการที่พารากอนมาแล้วประมาณปีครึ่งนะครับประสบความสำเร็จมากมายนะครับก็คือเรียกว่าเต็มทุกรอบนะครับที่ภาพยนตร์เข้าฉายนะครับแล้วก็เรามีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เป็นฮอลลีวูดเนี่ยเข้าฉายเยอะมากนะครับแล้วก็เราก็ตัดสินใจอยู่นานว่าเราอยากให้มีภาพยนตร์ไทยได้มีโอกาสฉายในระบบสี่มิตินะครับแล้วก็เราได้ข่าวว่าที่ไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ได้ฉายพี่มากในระบบสี่มิตินะครับแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่เหมาะมากที่ไหนๆเนี่ยโรง
ค่ะ อืม
เมเจอร์รัชโยธินเนี่ยจะมี เอเอส
ค่ะ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ เป็นขาที่สองแล้วนะครับเราก็อยากจะมีหนังที่ประเดิมเป็นหนังไทยนะครับเรื่องหนึ่งแล้วก็จังหวะเหมาะเจาะมากนะครับก็เลยได้พี่มากพระโขนงนะครับมาฉายระบบสี่มิติที่ทั้ง เอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ สาขารัชโยธินแล้วก็ที่พารากอนซีเพล็กซ์ด้วยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวถามพี่โต้งกันบ้างแล้วกันนะคะว่ากระแสของ
ครับ
พี่มากพระโขนงเราเนี่ยเป็นยังไงคะการตอบรับ
โอ้โหแบบดีมากเลยครับเกินคาดเลยเพราะว่า
พันล้านนะพี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่ได้ แล้วนอกจากเมืองไทยมันก็เดินทางไปเยอะมากนะครับแล้วผมก็ไปได้ได้ไปดูหลายที่เหมือนกันครับที่ฮ่องกงที่อินโดที่มาเลผมก็ได้ไปดูหมดเลยนอกจากนั้นก็จะมีกำลังจะมีที่เกาหลีกับที่จีนกำลังคุยอยู่
ค่ะ อืมโอ้โหอย่างนี้นี่ก็คือแปลทั้งกี่ภาษาแล้วคะพี่โต้ง
ส่วนมากจะเป็นซับไตเติลมากกว่าไม่ไม่ได้พากย์นะครับแต่ก็ที่ไปดูแบบมีซับอินโดซับจีนซับอะไรก็มีหลายอันแล้วครับ
อืม อืมงั้นเดี๋ยวขอถามต่อเลยแล้วกันนะคะว่าและที่มาที่ไปของภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกค่ะที่ฉายในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยถามนิดนึงว่าในเรื่องของ การคาดหวังนะคาดหวังไว้ว่ายังไงบ้างการตอบรับ
ครับก็จริงๆเอ่อที่เรียกว่าหนังทุกเรื่องที่เราเอามาฉายในระบบสี่มิตินะครับสำเร็จทุกเรื่องนะครับเราคิดว่าหนังที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับก็น่าจะประสบความสำเร็จในระบบสี่มิติแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะก็ยังต้องฝากไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อยากจะดูก็ รีบเข้ามาดูเลยแอนไปดูมาแล้วเมื่อสักครู่นี้
ครับ
มีแบบน้ำพ่นมาด้านหน้าด้วยนะสุดยอดจริงๆนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมผู้แข่งเราสองท่านด้วยขอเสียงตบมือให้ด้วยค่ะนะคะขอบคุณค่ะพักผ่อนทางด้านล่างก่อนนะคะ
ครับ ครับ
อย่าอย่าพังอย่าพังเวทีพี่นะคะข้างหลังนะคะนะคะขอฉันทำงานก่อนนิดนึงนะเอาล่ะค่ะและในวันนี้ทาง จี ดี เอช ค่ะก็ได้นำคู่จิ้น เออ ฉันเบื่อจริงๆเลยแหมเสียงกริ๊กกราดน่าดูนะคะคู่จิ้นนะคะจากสุดฮอตนะคะจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะนั่นคือน้องมาร์ชกับน้องต้นเองนะคะรวมถึงกับตัวแทนของนักแสดงจากเรื่องพี่มากพระโขนงด้วยนั่นก็คือคุณบอมค่ะจะพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การชมพี่มากพระโขนง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ให้แฟนๆและเพื่อนได้ทราบกันขอเสียงตบมือให้สามท่านด้วยค่ะ จะจะหนูเขาเลยโอ้ย เปลี่ยนกันเหลือเกินค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะคุณบอม สวัสดีค่ะน้องมาร์คสวัสดีค่ะน้องตัวสวัสดีครับสวัสดีครับนะคะ อ่ะขอความสงบจงบังเกิดต่อเวทีนี้ <laughs> นะคะอ่ะถามก่อนเลยดีกว่าถามพี่บอมก่อนนะพี่บอมเนื่องจากว่าพี่บอมเองพี่คนโตของจี
ครับ
ดี เอช เนอะถามก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยปกติเนี่ยได้ชมภาพยนตร์บ่อยไหม อืม
ก็ถ้ามีโอกาสได้ดูบ้างครับผม
ค่ะได้ดูบ้างนะแล้วแล้วน้องตัวเหรอจ๊ะน้องตัว ได้ดูหนังบ้างไหมคะ
อ่าเดี๋ยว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 ให้ตัวตอบก่อนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นครับนึกนี่กันนึกแป๊บเดียว อยากฟังเสียงตัวไหม แป๊บเดียว
เออ <laughs> อ่ะน้องตัวน้องตัวบ้าง
ครับก็เคยมีโอกาสรับชมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วน้องมาร์ชล่ะคะได้ดูหนังบ้างไหม
หมายถึง โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับ
หนังทั่วไปเลย
อ๋อหนังทั่วไปดูดูบ่อยเลยครับดูเป็นประจำ
อ๋อชอบดูหนังอยู่แล้ว
ทุกหนังเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
แน่แน่แน่อันนี้พูดอันนี้พูดหนังแผ่นซีดีดีอะไรพวกนี้ใช่ไหมหมายถึงหนังพวกนั้นโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในเรื่องของระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ น่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจที่จะมีแล้วก็ยิ่งเป็นกับพี่มากนะครับก็รู้สึกอยากดูมาก
ค่ะ ค่ะถามน้องตัวบ้างกันน้องตัวน้องตัว
ก็ ปกติดูหนัง โฟร์ ดี ธรรมดาก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมฮะแต่พอได้ยินพี่มาก โฟร์ ดี เนี่ย รู้สึกว่าต้องดูฮะ
อืม
ครับ
แต่แค่เขาบอกว่าต้องดูนี่กรี๊ดกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอืมอ่ะพี่บอมบ้างพี่บอม
ไม่ต้องกินเห็นไหมเงียบเลย
<laughs> อ่ะหนูกรี๊ดได้มาอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ ยอมรับเลยเนาะ
ค่ะ
เรื่องแรกที่จะได้ดูเนี่ยนะครับ
อ๋อ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ แต่ก็คิดว่าพี่มาก
แล้วเราเล่นด้วยนะ
เออแล้วแบบแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละพี่มากแบบมันๆกันหมดแล้วทุกคนเนาะเวลาดูแล้วคิดว่าบวกอารมณ์ที่เข้าไปของเก้าองเก้าอี้อาจจะมีน้ำพงน้ำพ่นอย่างที่บอกมันก็คงแบบมันได้พิสมัยแล้วมันน่ามันจริง
อืม ค่ะ ค่ะ งั้นถามต่อแล้วกันว่าคิดว่าถ้าเกิดว่า ทั่วๆไปแล้วเนี่ยค่ะคนทั่วไปเนี่ยไปชมแล้วกับระบบของ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ของพี่มากพระโขนง คิดว่า กระแสการตอบรับจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็อย่างที่บอกหนัง คือหนังก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับที่ได้มาเนาะมันก็แบบดังอยู่แล้วนะผมว่ามันคงจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งในการเราอยู่ในบรรยากาศของโรงภาพยนตร์อีกรูปแบบหนึ่งที่มันอาจจะมีการ
ค่ะ
move การเคลื่อนที่อาจจะมีกลิ่นอาจจะมีน้ำอาจจะมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้ให้เราแบบ ได้อารมณ์มากกว่าเดิมเห็นตกน้ำตกท่าเราอาจจะเปียกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
เอาอันนี้ไม่แน่นะต้องเข้าไปดู
นะครับมันก็จะได้อารมณ์ที่มากไปกว่านั้นเนาะนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนั่นถามน้องตัวบ้างน้องตัวน้องตัวจ๋า น้องตัว
ครับ
<laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปชมเนี่ยพี่มากคิดว่ากระแสการตอบรับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าดีฮะ
รู้สึกไง เนาะ
เพราะว่าในเรื่องของหนังเนี่ยมันนำเราไปอีกบรรยากาศหนึ่งไปอีกยุคหนึ่งฮะแล้วซึ่งการที่เรานำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาฉายเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราได้เข้าไปสู่ยุคนั้นนะเช่นการตกน้ำลมเสียงการเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะรู้สึกอินไปกับฉากหนังตัวละครนั้นมากขึ้นครับ
โอเคงั้นอย่างนี้ถามน้องมาร์ชบ้างแล้วกันนะคะ
ครับผม
เราจะให้น้องมาร์ชเลือกค่ะทุกคนจุจุจุโอ้ยยังไม่ได้ได้พูดเลยหายใจก็ผิดละ หนังเรื่องต่อไปที่จะเข้าฉายนะระหว่างเรื่อง Percy Jackson สอง กับ Wolverine อยากจะชมเรื่องไหนในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ อืมให้เลือกให้เลือก
เลือกยากนะครับก็ ภาคหนึ่ง
เขายังไม่ได้เลือกเลย
ภาคหนึ่งคนที่ได้สารผมก็ชอบครับหนุกดีแต่ เห็นตัวอย่างของบูเบอรีแล้วที่แบบสู้บนรถไฟชิงกันเซ็นเลย
ค่ะ อ๋อ
ดูแบบ
ก็น่าดูสองเรื่อง
น่าน่าดูใช่ เอ่อ โฟร์ ดี อาจจะเอาพาผมไปแบบไปเกาะบนรถไฟจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ น่าสนใจน่าสนใจนะคะอะไรอย่างน้องตัวเราเลือกอะไรดีเอ่ย
ครับ
เพอร์ซี่แจ็คสันสองกับวูฟเวอรีน
อ่าเลือกเพอร์ซี่แจ็คสันดีกว่าครับเพราะดูภาคแรกมาเรารู้สึก พวกการทำ ซี จี อะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์อะไรที่มันแปลกๆเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ถ้านำมาภาคสองมาเล่นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับการชมภาพยนตร์มากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะพี่บอมบ้างพี่บอมเรื่องหนังเรื่องอะไรดี
ขำอะไรครับขำอะไร นี่ไงนี่ไงพอสัมภาษณ์ใครปั๊บคนหนึ่งว่างเนี่ยโดนเรียกตลอดเลย
อ่ะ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 เรียกพี่บอมเลยสิแหมอ่ะพี่บอม
โอ้
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะโอเคพี่บอมเรื่องหนังเรื่องอะไรดีคะบูฟเวอรีนหรือว่า
เพอร์ซี่แจ็คสันดีกว่า
อ่าเพอร์ซี่แจ็คสันสองเนาะ
นะครับนะดูแบบว่าเออเป็นวัยรุ่นเหมือนเราเนี่ยแหละ
อืม
นะครับนะดูพงดูภาพ
เรายังวัยรุ่นอยู่เนาะ
นะวัยรุ่นอยู่ดูดินั่งเนี่ยหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคโอเคถ้าอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่บอมฝากให้กับน้องๆดีกว่าในเรื่องของผลงานนะตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อ่ะของพี่บอมก่อนเลย
ก็ผลงานของผมนะครับนะฮะ ฮอร์โมน ไม่ได้เล่น
เอาบอม
ไม่ได้เล่นอายุเกินนะครับนะฮะตอนนี้ห่วงในเรื่องสุขภาพวัยทองมากกว่า นะครับ เห็นหน้าพวกน้องแล้วอายเลย
เดี๋ยวว่าแต่เดี๋ยวว่าคุณบอมเลยอาย
ไปเกาหลีไหมไปเกาหลีก่อนนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ผลงานผมนะครับละคร เรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันครับผมทางช่องสามนะครับนะ ปรบมือให้มาริโอใช่ไหม
ลายพูดเนี้ย
ถ้าไม่มีเซกิมาริโอก็อยู่ไม่ได้นะครับ
เออให้มันรู้ซะบ้างนะจ๊ะให้มันรู้ซะบ้างนะจ๊ะ <laughs> โอเคก็มีเรื่องนี้ที่อยู่แล้วผลงานอย่างอื่นร้องเพลงร้องเพลงไหมคะพี่บอม
ครับผม อ๋อยากครับแต่มีงานจ้างก็รับอยู่นะครับผมมีงานจ้างก็รับนะครับอ่าตัวตัวตัว
ยังนะ อ๋อโอเค
ครับก็ ที่รู้กันนะฮะ เอ๊ะละครชื่อเรื่องอะไรนะฮะ
โอ้โห
ฮอร์โมนอย่างเดียวอะฮะ ครับก็อยากฝากฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็ ครับตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องไป ก็เหลืออีกไม่กี่ตอนครับก็อยากให้ติดตามดูนะครับก็เนื้อเรื่องหลังจากนี้ก็จะขึ้นเข้มข้นขึ้นครับเอาจนถึงขั้นจุดพีคของเรื่องนี้แล้วครับก็อยากให้ติดตามก็ให้เป็นกำลังใจครับในตัวตัวครับในตัวทีฮะว่าสุดท้ายเนี่ยจะลงเอยกับครูหรือไม่ครับ
อืม อืม ค่ะ แม่ ผู้บริหารดิฉันหูดับไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 แม่ น่ากลัวเหมือนกันนะ
อ๋อจริงหนูก็กลัวเวทีจะพังนะอ่ะน้องมาร์ชบ้างแล้วกันฝากผลงานหน่อยจ้า
ครับครับก็ขอเสริมนะว่าไม่ได้มีแค่คู่ภูธีที่เข้มข้นนะครับรับรองว่าทุกๆคู่ไม่ว่าจะเป็นไผ่สไปร์วินขวัญหมอกดาวอะไรทุกอย่างยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยิ่งตอนท้ายนี่แบบลุ้นกันระทึกเลยครับแล้วก็ต่อจากฮอร์โมนนะครับจะมี
อ่า
Design Story ผู้กำกับผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับนี่พี่สิงห์
เออ
ก็จะมีเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่สร้างจากภาพยนตร์ของ จี ดี เอช เป็นเรื่องราวต่อมีแปดเรื่องด้วยกันครับซึ่งผมรับบทในตอนสี่แพร่งครับ
ค่ะ อ๋อ อืมก็จะมีผลงานต่อไปอีกนะยังไงก็ติดตามกันนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะทั้งสามท่านไม่ได้มามือเปล่านะคะเรามี
ใช่ครับ
gift set นะคะเพราะเนื่องจากว่าผู้ใหญ่ใจดีของ จี ที เอช เนี่ยใจดีมี gift set มอบให้ถึงห้าชุดด้วยกันเป็นเสื้อสวยๆแบบนี้อยากได้ไหมจ๊ะ อยากได้จากมือน้องมาร์ชไหมจ๊ะ เสียงดูแตกต่างกันอย่างสิ้น <laughs> จากที่ผู้ที่ฉันจะแจกให้กับน้องมาร์ชแจกให้มันต่างกันจากเสื้อตัวเดียวกันนะอ่ะนะเอาล่ะเดี๋ยวคำถามก่อนละกันถามเลยคำถามแรกเตรียมตอบให้ดีๆใครยกมือก่อน รับไปได้เลยนะจ๊ะ ถามว่าภาพยนตร์พี่มากพระโขนงระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นั้นจะเช่าเข้าฉายวันที่เท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่เอามือลงกันค่ะเอามือลงกันค่ะ ใครจะตอบข้อนี้หยิบโทรศัพท์ชูขึ้น คนแรกค่ะ วันที่เท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมถูกต้องเชิญด้านข้างเลยค่ะ แหมก็มัวแต่มัวแต่ถ่ายรูปเรียกเขาอยู่นั่นแหละไม่ยอมตอบเออมา มาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะรอด้านข้างก่อนนะเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะคำถามต่อไป คำถามต่อไปอ่ะใครอยากได้ของผ่านจากอ่ะมือพี่บอมพี่บอมเดี๋ยวพี่บอมยื่นให้กับมือเลยนะเตรียมตอบข้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
นี่อุตส่าห์เอาไว้คนแรกไม่เอาคนสุดท้ายนะ
มันดูแบบ
นี่ก็เลือกแล้วนะโอเคนะเอานะ
เป็นการแบบชัดเจนมาก
ไม่ไม่ได้
พี่โต้งครับเรื่องหน้าหาใครก็ได้มาจิ้นผมหน่อยก็ได้นะฮะ
โอ้ยเอาหน่ะไม่ได้ยากคนเดียวหนูก็พอกันนะพี่เจคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเออตอนผมจูบกับพี่เผือกไม่เห็นมีใครอะไรเลย
อะไรอ่ะ เออ
นี่สองคนเขาแค่ประคองแบบ แม
อันเนี้ยอันเนี้ยสองสโตกนะ
่ เนี่ยเออ
ปึ๊บปึ๊บนะเออ
เนี่ยเขาแบบนุ่มๆนี่กระแทกปากแทบแตกเลยนะ
เปียกก็เปียกเปียกก็เปียกนะ
ไม่อ่ะ สองอ่ะงงเออ
ดูดูแบบทุ่มเทเออไม่หน่อยโลกนี้มันไม่ค่อยยุติธรรมเข้าใจเข้าใจเออ
เนอะหน้าแก่เหรอ
อ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะถามว่าภาพยนตร์พี่มากพระโขนงระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ จะเข้าฉายกี่สาขาและสาขาอะไรบ้างยกมือ น้องใส่แว่นลูก พารากอนซินิเพล็กซ์กับเมเจอร์รัชโยธินถูกต้องค่ะมาเลยตบมือให้หน่อยค่ะเชิญค่ะ
นี่ของผมเหรอหนูรับจากมือพี่ได้ไหมคะ
อ่ะต่อไปต่อไป
เดี๋ยวพี่จะจับมือทั้งสองคนแล้วก็มาจับเลยโอเคไหมคะ สองร้อย
เอาล่ะเอาล่ะต่อไปขอเป็นคำถามจากน้องตัวบ้างเออน้องตัวนะรับจากมือแล้วก็ถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ นี่เธออยากได้เสื้อเธออยากจะถ่ายรูปกับคุณแน่เนี่ยคะ ถามต่อค่ะถามว่า ภาพยนตร์พี่มากพระโขนงทำรายได้ในประเทศไทยรวมทั้งประเทศแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่ แรก หนึ่งพันบาท ล้านบาทถูกต้องค่ะมาเลย ที่เธอกรี๊ดเพราะเธออยากได้เสื้อหรือเปล่าเอาจากใจจริงๆเอาจากใจจริงๆนะต่อมา น้องมาร์ช เห็นใช่ไหมฉันจะสิงเขาแล้วเออมาถามต่อถามว่า พี่มากพระโขนงระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ จะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างขณะชมภาพยนตร์ค่ะให้ยกตัวอย่างมาเสื้อเหลืองเลยนะลูกมาใกล้ๆมา ยกตัวอย่างดูมาค่ะมามามาตอบใกล้ๆเลย ไอ้น้ำ มีอะไรนะคะกลิ่นค่ะ สัมผัสแบบสะกิดสะกิดอะไรอีกอะไรอีกอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่าง เสียงโอเคมากมากมาเชิญค่ะมาจากตรงนี้เลยจ้า เธอชะนีทั้งหลายเธอเสร็จเขาแล้วล่ะเขาได้น้องมาฉันไป เธอพลาดละเธอพลาดเธอเสร็จเสื้อเหลืองอ่ะต่อไป ขอเชิญพี่โต้งได้ไหมคะขอเชิญด้านบนเวทีแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวรับจากมือพี่โต้งบ้าง
ปรบมือสิปรบมือปรบมือ
เออพี่
โอ้ผู้กำกับผมนะเดี๋ยวคุณอาจจะเห็นสองคนเขาไปจิ้นอยู่ในหนังผู้กำกับผมก็ได้นะ
ไผเป็นไผนะ อ่ะถามว่าถามว่านะคะ คำถามต่อไป สุดท้ายแล้วนะ มีใครอยากเห็นน้องมาร์ชกับน้องตัวจูบกันในเหมือนในหนัง พูดเล่นถามเล่น อย่ารีบเลยนะอันนี้ขอก็ไม่อยากได้ขอให้ได้เห็นใช่ไหม ถามเล่นๆถามว่า ถ้าเกิดว่าจะจองตั๋วหนังภาพยนตร์ค่ะพี่มากพระโขนงระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ทุกสองที่นั่งจะได้สิทธิ์นั่นคืออะไร อะไรอะไรเร็ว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 อะไรอะไร อะไรคะอะไรอะไร ป๊อปคอร์นเครื่องดื่มใช่ไหมถูกต้องมาเลยจ้า น้องใส่แว่นเลยค่ะมาเลยค่ะลูกมาอ่ะทีนี้ผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดค่ะเชิญบนเวทีได้เลยค่ะรับของได้เลยนะคะเชิญมาเลยบนเวทีเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ มาคนไหนที่ตอบถูกบ้างเชิญเชิญเลยค่ะเดินขึ้นมาบนเวทีเลย ใช่แล้วก็น้องมาร์ช นี่ ชนีทั้งหลายเธอเสร็จเขาแล้วนะเขาได้น้องมาร์ชฉันไป เชิญค่ะเชิญค่ะรับได้เลยรับได้เลยค่ะรับได้เลยจากมือค่ะรับได้เลยจากมือ
มาร์ท มาร์ทไม่เอามาร์ทไม่เอา เก็บซีนไว้เก็บซีนไว้
อ่ารับจากพี่บอมด้วย อ่าช่วยถือช่วยถือของด้วยยืนยืนถ่ายพร้อมๆกันนะคะมาเลยลูกป่ะ
นี่ของ
อันนี้อ่ะ
ของใครคะ
อันนี้พี่ต้องรับแล้ว ขอขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะโอเคอ่ะหนูรับตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วถ่ายรูปร่วมกันนะลูกอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเรียงหน้ากระดานนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปร่วมกันนะ
อ่ะเชิญครับผมอ่ะคุณรับกับคุณต้วนนะอ่ะผมเป็นพิธีกรให้มา
อ่ะน้องๆถือนี้ด้วยลูกอ่ะ อ่ะถือเลยลูกนะ
เออมา อ่าอ่าอ่าถือนะครับรับรางวัลอันนี้ของคุณตัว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 
ใจเย็นสิแม่ ฉันก็มีอยู่มือเดียว เออ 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 อ่ะยืนยืนยืนถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวนะ อ่า เอาให้ฟินเอาให้ฟิน
มาลูกเกิดมาลูก โอเค ถ่ายรูปกันนะคะอาถ่ายขอถ่ายเป็นกลุ่มนิดนึงขอถ่ายเป็นกลุ่มนิดนึงช่วยจัดนิดนึงค่ะช่วยจัดนิดนึงนะลูกอยู่ข้างหน้านะคะ
Thank you.
แล้วก็นักแสดงแล้วก็พี่โต้งค่ะ โอเค อ่ะเร็วเร็วหนึ่งสองสาม เชิญค่ะเชิญค่ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปอาชีส โอเคค่ะขอเสียงตบมือกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านด้วยค่ะ แล้วนักแสดงแล้วก็รวมถึงพี่โต้งอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคณโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญผู้บริหารจากเมเจอร์และก็ จี ที เอช อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะท่านแรกค่ะคุณธนกรปุริเวคินนะคะกรรมการและรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายธุรกิจฟิล์มภาพยนตร์บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะท่านที่สองค่ะคุณนรุตเจียสนองค่ะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะท่านที่สามนะคะคุณเช่นชนนีค่ะสุนทรสารทูลนะคะและคุณยงยุทธทองกองคุณนะคะจากผู้บริหาร จี ที เอส นั่นเองค่ะถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงของเรานะคะรวมถึงกับน้องมาร์ชและน้องตัวด้วย สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะมาลองใช้บริการโรงภาพยนตร์ค่ะของ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ สาขา Major Cineplex รัชโยธินนะคะ และสาขาแรก Paragon Cineplex นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะเตรียมพบกับพี่มากพระโขนง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ได้ในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมทั้งสองสาขาค่ะไม่ว่าจะเป็นพารากอนและรัชโยธินเลยนะคะเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะย้ำเลยนะ เอาละค่ะ ขอเสียงตบมือกับผู้บริหารของเราและทีมนักแสดงเราด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะเชิญพักผ่อนได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าค่ะท่านใดมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถที่จะสอบถามกับพี่ๆทีมงานทางด้านล่างได้นะคะและรวมไปถึงกับฝากพี่ๆนักข่าวด้วยฝากฝากประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์พี่มากพระโขนงระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะคะในโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูดสี่มิติ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ แห่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่ให้เกียรติค่ะมา ร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะจากนี้ต่อไป อยากให้ท่านเชิญชมพี่มากพระโขนงนะคะระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันสรินทร์วินันทสกุลหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับขอน้องๆนะครับให้ทีมศิลปินดารานะฮะลงจากเวทีสักนิดนึงนะครับ นะขอทางนิดนึงนะครับผมนะฮะเรียกว่าคงจะได้เห็นครับทั้งหน้าตาและเสียงกันจุใจในระดับหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ขอเคลียร์ทางนิดนึงนะครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ให้น้องๆไปพักที่ห้องรับรองกันสักครู่หนึ่งนะครับนอกจากชมบรรยากาศงานในวันนี้ครับแถลงข่าวแล้วนะครับอย่าลืมภาพยนตร์ด้วยนะครับ พี่มากพระโขนงครับในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะทั้งสองที่ครับที่พารากอนซีนีเพล็กซ์และที่นี่ครับเมเจอร์รัชโยธินครับ